สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำตัว Grader ที่เราจะใช้กันในกิจกรรมปรับพื้นฐานนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ iJudge นะครับ ก็วิธีการเข้าเว็บ iJudge นะครับ ให้น้องๆเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์ที่น้องๆใช้นะครับ แล้วก็ไปที่เว็บ ijudge.it.kmitl.ac.th ครับ ทีนี้น้องๆจะมาโผล่ที่หน้านี้ ก็ให้น้องๆกด enter course หรือไม่ก็กด sign in ก็ได้ครับ จะไปโผล่ที่หน้า login เหมือนกัน แล้วก็ให้น้องๆ log in ด้วย username กับ password ที่พี่ๆได้ส่งไปให้นะครับ เมื่อน้องๆทำการ sign in เสร็จแล้วนะครับ น้องก็จะมาโผล่ที่หน้าคอร์ส ซึ่งมีคอร์สให้น้อง enroll นะครับ จะเห็นว่ามีคอร์ส Pre-Programming 67 ให้ enroll เข้าไปนะครับ ก็ให้น้องกด enroll แล้วก็ใส่รหัสของคอร์สที่พี่ๆได้ประกาศไว้นะครับ เมื่อน้องๆ enroll เข้ามาในคอร์สได้สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ น้องก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ หรือก็คือหน้ารายละเอียดของคอร์สนั่นเองครับ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยสิ่งที่น้องๆจะได้เห็นก็คือจะมีตัว description ของคอร์สนะครับ ตัว instructor หรือก็คือพี่ๆ TA แล้วก็ตรง leaderboard เนี่ยจะเป็นรายชื่อของน้องๆนะครับ โดยเรียงจากคะแนนจากการทำโจทย์มากสุดไปน้อยสุดนะครับ ซึ่งถ้าน้องๆอยากจะเข้าไปดูรายชื่อเต็มๆเนี่ย ก็สามารถกดไปที่ student ได้ครับ ทีนี้ถ้าเรากดไปที่ problem ก็จะเข้ามาสู่หน้ารวมโจทย์นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งพี่สร้างไว้เป็นตัว demo เนาะ จะเห็นว่าในหน้าโจทย์นะครับ ในโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยก็จะมีตัวชื่อโจทย์ ซึ่งในชื่อโจทย์เนี่ยข้างหน้าสุดจะมีวงเล็บ แล้วก็มีชื่อเล่นอยู่ใช่ไหมครับ ชื่อเล่นอันนั้นเนี่ยเป็นชื่อเล่นของคนที่สร้างโจทย์ข้อนั้นๆนะครับ แล้วก็ difficulty ก็คือความยากของโจทย์ ซึ่งเริ่มที่0ดาว แล้วก็มากสุดคือ 5 ดาว แต่ว่าในคอร์สนี้เนี่ยจะมีมากสุดแค่ 3 ดาวนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น pass กับ attempt ตัว pass เนี่ยก็คือจำนวนคนที่ทำโจทย์ข้อนี้ผ่านแล้ว แล้วก็ได้คะแนนเต็ม ส่วน attempt เนี่ยคือคนที่ลองส่งโค้ดในข้อนี้แล้ว แต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับ ส่วน ratio เนี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างคนที่ทำผ่านกับคนที่ พยายามทำโจทย์ข้อนี้แล้วนะครับ ส่วน expire date เนี่ยก็คือวันหมดอายุของโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือพอถึงวันนั้นปุ๊บ โจทย์ก็จะหายไป นั่นเองครับ ซึ่งพอเรากดเข้าไปในโจทย์ข้อนั้นๆนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีรายละเอียดของโจทย์ข้อนั้นขึ้นมาทางซ้ายนะครับ ตรง description ก็น้องๆสามารถอ่านรายละเอียดของโจทย์ แล้วก็ไปทำโจทย์ใน VS Code แล้วก็มาส่งได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างของ description นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัว input specification นะครับ หรือก็คือการรับค่าของโจทย์ข้อนั้นๆนะครับ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็เขียนว่าไม่มี แล้วก็ output specification หรือก็คือการ print ค่าของตัวโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Python หรือ Raptor นะครับ ที่น้องๆต้องทำเพื่อแก้โจทย์ข้อนี้ แล้วถ้ามาดูกันที่ทางขวาขวาล่างก่อนนะครับ จะมีคำว่า test case นะครับ หรือก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่าง test case ของโจทย์ข้อนั้นๆ เพื่อให้น้องๆเข้าใจโจทย์ข้อนั้นมากขึ้นนะครับ ก็พี่ๆที่สร้างโจทย์ไว้เนี่ยเขาก็จะใส่ sample test case ไว้ ก็อาจจะใส่บางคนอาจจะใส่2ถึง3 sample test case นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราขึ้นมาดูข้างบนก่อน ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถอัปโหลดไฟล์ทั้ง Python หรือ Raptor ก็ได้นะครับ แล้วแต่โจทย์ข้อนั้นๆ ก็คือไฟล์ที่เราทำเพื่อแก้โจทย์นั่นแหละ ก็เดี๋ยวพี่จะอัปโหลดไฟล์ให้ดูนะครับ อย่างข้อนี้พี่เขียนไว้แล้วก็คือไฟล์นี้เป็น Python นะครับ เราสามารถกดไปที่ submit นะครับ แล้วก็ลอง test โค้ดก่อนก็ได้ครับ อย่างข้อนี้เนี่ยไม่มี input ก็ไม่ต้องใส่ input เข้าไปเนาะ ก็จะเห็นว่าตัว output เนี่ยพี่เห็นแล้วว่า output ของพี่มันตรงกับ test case เนาะ พี่ก็กด submit to server จริงๆน้องไม่ต้อง test ก่อนก็ได้นะครับ แบบว่าพี่แนะนำให้ test ใน VS Code ก่อนมา test ในนี้จะดีกว่า หลังจากเราปล่อยให้มัน judging ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็เมื่อเรา reload page เนี่ย มันก็จะขึ้นสถานะว่าเราทำผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คืออันนี้คือผ่านนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูตรงข้างล่างนะครับ จะเห็นว่ามี quality กับ total score นะครับ ตัว total score เนี่ยเห็นว่ามันเต็มที่ 1,000 ใช่ไหมครับ ก็คือในโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทำถูกทุก test case จะได้ 100 คะแนนครับ แล้วก็ถ้า quality ของโค้ดเนี่ยเต็ม 100%จะได้bonus score อีก 900 ทำให้ได้คะแนนเต็มรวมที่ 1,000 คะแนนครับ ทีนี้สมมุติว่าเรายังทำข้อนี้ไม่ผ่าน แล้วเราอยากรู้ว่า test case ที่เราส่งไปเนี่ยมันผิด test case ไหนใช่ไหมครับ ก็กดไปที่ตรง test case ข้างบน แล้วก็สมมุติว่าข้อนี้มีสัก 10 test case ก็น้องจะสามารถดูได้ว่าเราถูกอันไหนแล้วก็ผิดอันไหนครับ ทีนี้ถ้าเรากลับไปที่ตัวโจทย์ข้อนี้นะครับ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีหัวข้ออื่นด้วย นอกจาก description ก็มี submission submission เนี่ยจะเป็นการส่งของคนอื่นๆ แล้วก็เราด้วย ก็คือการส่งทั้งหมดของข้อนี้นะครับ แล้วก็ตัว my submission เนี่ยเป็นการส่งของเราทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าน้องส่งข้อนี้เนี่ยไปสัก 4-5 รอบแล้ว แล้วมันก็ยังผิดอยู่ใช่ไหมครับ ก็น้องๆสามารถเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ดูการส่งครั้งเก่าๆ ว่า test case ที่ในแต่ละครั้งที่น้องๆไปแก้แล้วก็ปรับเปลี่ยนโค้ดเนี่ย test case ที่เราส่งไปแต่ละครั้งเนี่ย อันไหนมันถูกเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอันไหนผิดไปหรือเปล่าจากการปรับแก้โค้ดของเรานะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นตัว discussion ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถมาคอมเมนต์เกี่ยวกับโจทย์ข้อนั้นได้นะครับ แต่ว่าขอความร่วมมือไม่เขียนวิธีการแก้โจทย์ลงไปเนาะนะครับ ขอบคุณครับ